รอดตายไปหนึ่งมื้อ
ทำกรรมฐานไปแล้วมีสติรู้ทันจิตตัวเองไป
นั่งห้านาทีแล้วก็นอนได้
สมาธิจะเกิดอย่างรวดเร็ว
เพราะถ้านอนเลยเดี๋ยวเป็นกรดไหลย้อน
อาศัยสติรู้ทันจิตนี่แหละ
ย้อนไปไหนอะกรดน่ะรู้ป่ะ
ถ้าถึงตรงนั้นเออจิตสิกขาการเรียนรู้เรื่องจิตนั่นแหละ
ถ้านอนเลยแล้วเป็นกรดไหลย้อน รู้ป่ะ กินเสร็จเราต้องนั่งแป๊บหนึ่ง
ทำให้มีสมาธิขึ้นมา
มันจะย้อนไปไหนรู้ป่ะ มาทางไหนมันย้อนไปทางนั้นแหละ
ส่วนจะนั่งสมาธิเดินจงกรมนั้นแค่รูปแบบ เนื้อเนื้อในของมันคือการมีสติ รู้เท่าทันจิตตัวเองไว้ แล้วสมาธิจะเกิดง่าย เข้าฌานได้เข้าทุกวันฝึก
มีขี้มูกอีก
เข้าไม่ได้
มันเพลีย
อยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด
แล้วมีแรงกินขนมไหมเนี่ย
ร่างกายเคลื่อนไหวอะไรรู้สึกไว้
มีกินขนมอะไรอะ
แล้วต่อไปจิตมันเคลื่อนไหวก็รู้สึก
จะกินขนมอะไร ขนมครกขนมถ้วยทองหยิบ
ตรงที่รู้สึกถึงสภาวะที่กำลังมีกำลังเป็นได้นะสมาธิจะเกิดขึ้นอัตโนมัติ
ทองหยอดของชอบทั้งนั้นเลยใช่ไหม แล้วชอบกินขนมอะไรเยอะที่สุด
สติ
ฮะ
เนี่ยเกื้อกูลให้มีสมาธิขึ้นมา สมาธิที่ถูกต้อง
แม่ขนมถ้วยเนี่ยทำไมเขาใส่แต่หน้ากะทิอะใส่หน้าอื่นไม่ได้เหรอ
สมาธิก็เป็นตัวเกื้อกูล ให้เกิดปัญญา
ปลาร้าปลาแจ่วอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
ทั้งสองตัวนะสมาธิชนิดสงบก็สำคัญ
ทำไมอะ
สมาธิชนิดตั้งมั่นก็สำคัญ
เราทำกินเองได้ไหม เราทำขนมถ้วยแล้วเราใส่หน้าปลาร้าแทนได้ปะ
เวลาเจริญปัญญานะเราใช้สมาธิชนิดตั้งมั่นจิตมันเป็นแค่ผู้รู้ผู้เห็น
ได้ เอาปลาร้าเป็นตัวตัวฉีกๆนะโรยหน้าขนมถ้วยเลยเนาะ
เมื่อมันรู้มันเห็นไปช่วงหนึ่งจิตมันจะเหนื่อย
ดีไหม เอาป่ะเดี๋ยวทำให้กิน เอาป่ะ
เราก็ใช้สมาธิชนิดสงบเป็นที่พักผ่อน
กินไหม กินเอาขนมถ้วยหน้าปลาร้านะ
นะก็เริ่มสงบ
ปลาร้านี่เอาปลาอะไรทำ ปลาปิรันย่า ปลาวาฬ อันนี้กดกดสวิตช์ป่ะ หมดแรง
ถ้าทำแนวที่หลวงพ่อบอกได้นะ
มานอน นอนเนาะ อ่ะโอเค อ่ะนั่งพิงกอดอก
มรรคผลไม่ไกลเรา อาจจะได้ในชีวิตนี้ หรือได้ในชาติต่อๆไป สองสามชาติอะไรเจ็ดชาติอะไร ครูบาอาจารย์องค์หนึ่งท่านเคยบอกหลวงพ่อนะองค์นี้ท่าน
นั่งก่อน
มีฤทธิ์มากนะ หลวงพ่อถามท่านบอกว่าถ้าเราภาวนาถูกเนี่ย
หมุน กอดอก กอดอก
เราใช้เวลานานไหมกว่าจะได้โสดา
หมุน ปึ๊บ
ท่านตอบโชะเลยนะบอกว่า
ปึ๊บ
ไม่นานหรอกไม่เกินเจ็ดชาติ
ปึ๊บ
เราฟังแล้วนานนะเพราะเจ็ดชาติ
เดี๋ยวก่อน ตั้งหลักก่อน
แต่เราเกิดมาไม่รู้กี่แสนชาติแล้วเนี่ย
ถอยไปก่อน อ่ะกอดคอลูกสาวก่อน
งั้นอย่างการที่เราได้ยินได้ฟังนะธรรมะเนี่ยแล้วเราก็ตั้งใจ
กอด หนึ่งสองสาม
รักษาธรรมะนี้ไว้ ตั้งใจรักษาศีลตั้งใจฝึก
ปึ๊บ
จิตฝึกใจให้มันมีสมาธิ ทั้งความสงบทั้งความตั้งมั่น
นอน
พอมันตั้งมั่นแล้วก็หัดเจริญปัญญาเริ่มต้นแยกขันธ์ออกไป แยกขันธ์ได้แล้วก็ค่อยเห็นสภาวะแต่ละตัวของมันไปแสดงไตรลักษณ์อันนั้นคือวิปัสสนา
โอเคยัง โอเคยัง
ถ้าทำอย่างนี้นะ
หายหิวยัง
สังสารวัฏของเราก็จะสั้นลงสั้นลงสั้นลง
ไหวไหม ฮะ
สุดท้ายมันไม่ได้มีอะไรนะ ไม่ได้มีอะไรหรอก
ทำไมเป็นน้ำมูกอันเนี้ยฮะ
เรียนรู้เลยเราไม่ได้ได้อะไรมาเราไม่ได้เสียอะไรไป
ภูมิแพ้กำเริบ ใช่ไหม
ถ้าจะมีอะไรที่ได้มาก็คือสัมมาทิฏฐิ ถ้าจะมีสิ่งที่เสียไปก็คือ
ยิ้ม
มิจฉาทิฏฐิ เท่านั้นแหละ ความรู้ถูกเกิดขึ้นรู้ถูกเข้าใจถูก น่าจะเห็นความจริง ความจริงอะไร กายนี้ก็ว่าง โลกนี้ก็ว่าง จิตนี้ก็ว่าง เป็นความว่างอันเดียวเสมอกันหมด